นี่ครับก็คือกล่อง Radiant Energy Gift Box นั่นเองนะครับผมอารมณ์ feel คล้ายๆกับ Elite Trainer Box ของฝั่งอิงเนี่ยแหละครับ ก็แน่นอนครับว่าด้านหลังครับก็มีบอกเลยครับว่าให้แฟ้มเล็กมานะครับ ซึ่งเนี้ยผมอยากได้เป็นพิเศษเลยครับ แล้วก็ Storage นี้ผมได้บอกไปนะครับ แล้วรวมกับซองสุ่ม Energy พลังงาน แล้วก็สุดท้ายก็คือซองสุ่มการ์ดนะครับ ตั้งแต่ยุค Sword Shield นะครับ ซึ่งแนวว่าผมได้กล่องนี้มาประมาณ 380 หยวนนะครับเออจริงๆ Storage นี่ถือว่าสวยอยู่นะครับเนี่ย ด้านหลังก็เป็น Energy นะครับ ก็สมชื่อเลยครับ เป็น Radiant Energy Set นะครับผม นี่ครับ ด้านบนก็มีเขียนเลยครับ Radiant Energy Set Pokemon Serve จีนนะครับ มาแกะกันเลยดีกว่านะครับ อุช ปุ๊ช แน่นอนว่าแกะออกมาแล้วครับ อย่างแรกครับก็ซองสุ่มนะครับ อุชแยกออกมาก่อนนะครับ แน่นอนว่านอกจาก Storage นะครับ ก็ยังให้ที่คั่นการ์ดมาด้วยนะครับ ถือว่าแบบ สวยมากๆครับที่คั่นการ์ดนะครับ สวยจริงๆนะครับ กล่องเก็บพวกเคาน์เตอร์ตัวนับ damage ต่างๆนะครับ นี่ก็สวยเหมือนกันครับ ต่อมาครับซองจุ่มของเราครับ อันแรกครับซองจุ่มพลังงานครับซองโปเกมอนนะครับซองแรกเป็นลูคาริโอนะครับ3ซองครับแล้วก็ต่อมาก็คือฮิซุยบัคุฟุนนะครับอีก 3 ซองนั่นเองนะครับก็รวมเป็น 6 ซอง และสุดท้ายเนี่ยท้ายสุดนะครับสิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดนะครับก็คือนี่เลยกับแฟ้มนะครับแฟ้มเล็ก 2 ช่องนะครับผมด้านหลังครับเป็นลิซาดอนนะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นธาตุไฟนะครับผมก็เรียกได้ว่าแบบเหมาะกับการที่แบบเวลาเราไปเที่ยวร้านค้าอะไรพวกนี้ครับเราก็พกแฟ้มไซส์ประมาณนี้ไปแฟ้มแบบนี้ก็ดูน่าพกพามากกว่าแฟ้ม1ช่องที่ผมเคยซื้อมาก่อนหน้านี้อีกครับท่านผู้ชม